ผู้ที่แกนัดมายังไม่ถึงอีกเหรอ
ทำไมแต่งตัวดูกระจอกจัง จะมีตังค์จ่ายเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ๊ย ไม่ต้องถามให้เสียเวลาหรอก ดูจากสภาพการแต่งตัวก็รู้แล้วป่ะ
นั่นสิ
คิดจะจีบสาวแต่ไม่คิดจะลงทุน ชาตินี้ก็อยู่คนเดียวไปเถอะ นี่เยวาผู้ที่แกนัดมายังไม่ถึงอีกเหรอ
แหม แกก็อย่ารีบได้ป่ะ พวกเรามาก่อนเวลากันตั้งเยอะ
เออ ว่าแต่ฉันถามอะไรหน่อยสิ คนนี้อ่ะ รวยไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้หรอกแก เพิ่งแชทคุยกันได้ไม่นาน แต่ฉันอยากรู้ก็เลยชวนมาเจอเนี่ยแหละ
ว่าแต่ เขาหล่อไหมอะแก
ความหล่อนะโอเค แต่ก็ควรต้องรวยด้วยป่ะ สวยๆอย่างฉันนะ ต้องหล่อและรวยเท่านั้นเลยจ้ะเพื่อน
จ้า แม่คนสวยเลือกได้
เอ๊ะ ใช่คนนั้นหรือเปล่าอะแก หุยหล่ออะแก แต่ทำไมแต่งตัวดูกระจอกจัง
นั่นน่ะสิ อย่างเชยเลยอ่ะ
ว้า อยู่นี่นี่เอง สวัสดีครับทุกคน ขอโทษนะครับที่มาช้า
เออ เชิญนั่งก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณเดี่ยวคะ นี่ฝนแล้วก็บีมเพื่อนของวาค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
งั้นสั่งอาหารเลยละกันแก ฉันหิวแล้วมัวแต่เสียเวลารอ
อืม ฉันก็หิวแล้วเหมือนกัน ดูกระจอกแบบนี้จะมีตังค์จ่ายเนี่ย
นั่นน่ะสิ ว้าใส่ผักด้วยสิ จะกินแต่หมูอย่างเดียวหรือไง
มามาเดี๋ยวฉันช่วย
สันคอครับคุณวา
ขอบคุณค่ะ
เออคุณเดี่ยวคะ ที่มาช้านี่ขับรถหลงทางเหรอคะ
อ๋อ เปล่าหรอกครับ พอดีรถเมล์ขาดระยะนะครับ ก็เลยรอนานหน่อย
โหนรถเมล์มาเหรอ
ใช่ครับ
มีหน้าล่ะ
แล้วแบบนี้นายทำงานอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็พนักงานบริษัททั่วๆไปแหละครับ
แล้วตำแหน่งอะไรล่ะ ผู้จัดการหรือว่าผู้บริหาร
ก็พนักงานธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรหรอก
หรอ แล้วบริษัทอะไร เงินเดือนเท่าไหร่
โอ๊ย ไม่ต้องถามให้เสียเวลาหรอก ดูจากสภาพการแต่งตัวก็รู้แล้วป่ะ
นั่นสิ ผู้บริหารที่ไหนจะนั่งรถเมล์ใส่เสื้อผ้าหยับ
รถก็ไม่มีจะขับ และยังคิดจะมาจีบสาวอุ๊ย
พวกคุณสั่งอาหารเพิ่มกันดีไหมครับ ท่าทางน่าจะโมโหหิว
มามามาพวกแก สั่งอาหารเพิ่มมาเลยดีกว่า เผื่อจะมีสุภาพบุรุษเลี้ยงพวกเรามื้อนี้
ๆอืม ดีเหมือนกัน กินดีกว่าขี้เกียจพูดเยอะ
แกสั่งให้ฉันเยอะๆเลยนะ
ได้
มื้อนี้ต่างคนต่างจ่ายก็แล้วกันนะครับ เพราะผมคงไม่มีปัญญาเลี้ยง และอีกอย่าง คุณวา ก็คงไม่อยากมีแฟนจนๆ จริงไหมครับ
ไอ้คนทุเรศเลย จนหรือยังกระจอกแถมใจแคบอีก ฉันกิน ฉันจ่ายเองก็ได้ ฉันไม่น่าเสียเวลามาเจอคนอย่างแกเลย
นายนี่มันหืมฉันหมดคำจะด่า
คิดจะจีบสาวแต่ไม่คิดจะลงทุนชาตินี้ก็อยู่คนเดียวไปเถอะ
พวกคุณจะด่าจะแขวะยังไงก็เอาที่สบายใจเลยนะครับ อ๋อ แต่ค่อยๆด่านะครับ เดี๋ยวจะเหนื่อย นี่ส่วนของผมนะครับ ไม่ต้องถอน ขอตัวครับ
ไปไปไกลเลยไอ้กระจอกไอ้คนทุเรศเลย
เฮ้ยลุงงี้ฉันไม่มาหรอกนึกว่าจะได้กินฟรีกลับต้องมาเสียตังค์แบบนี้แกจะชวนฉันมาทำไมเนี่ย
ใช่แซงเลยเนี่ยกลับต้องมาจ่ายตังค์เอง
แล้วพวกแกจะบ่นทำไมใครจะไปรู้ว่าจะมาเจอไอ้กระจอกนี่
น่ารำคาญชะมัดเลยนึกว่าจะได้กินฟรีแล้วแท้ๆ
คราวหลังแกก็ดูให้มันดีๆหน่อยนะเยวาไม่ใช่นัดใครสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้
เอ๊ะ นั่นมันไอ้กระจอกคนนั้นนี่
ไปยืนทำเท่ข้างรถใครเขาน่ะ กะจะหลอกสาวอีกละสิ
ว่า
ได้เพื่อน
นี่แก มายืนเก๊กอะไรตรงนี้ทำสีรถเขาหมองหมด
ระวังนะแกอย่าเผลอไปทำรถเขาเป็นรอยล่ะ
แค่นี้ก่อนนะเพื่อน
ฉันว่านะ มันก็คงมายืนรอวินหรือไม่ก็สองแถวละมั้ง แต่แหมเลือกที่ยืนหรูซะด้วย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้ามันหมอง ผมก็ทำสีใหม่ได้ หรือถ้าสีมันถลอก ผมซื้อใหม่ก็สิ้นเรื่อง
แกพูดเรื่องอะไรอะ
ขอตัวนะครับ ไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นงี้อะ
เฮ้ยแก งอถอดรูปซะแล้วอะ โอ้ยเสียดายอะมีรถหรูซะด้วย
เฮ้ยพวกแกเลิกตอกย้ำสักทีได้ไหม ก็เล่นแต่งตัวปอนๆลากรองเท้าแตะแบบนั้นใครมันจะไปรู้ล่ะเฮ้ยไม่น่าเลยฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้ แค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน